ไปก่อสร้างอยู่ญี่ปุ่นไปก่อนนี่แล้วมา
โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้อง โดยมาพบพ่อกับน้องอาตีอีกแล้วเนาะพบพ่อกับน้องอาตีมื้อนี้กะ ยังอยู่เฮือนน้องน้ำผึ้งคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้กะทั้งไอรอดเพิ่นก็มาแล้ว <laughs> สบายอีกเด้อลุงเด้อ
โดย
โดย
สบายดี
สบายดีไอรอด
สบายดี
<laughs> ว้าบัดนี้คือมาสวยแท้มื้อนี้
ตื่นสวยในแล้วหนึ่งทางกันดิ
บ่
ร่างกายเพลียน้อยหนึ่ง
ไปเห็นยังมาคือตื่นสวยแท้
โอ้ยเมื่อนี่ก็แก้พื้นแก้อะไรวะแล้วอาชี
<laughs> บ่ อาชีพเก่าติ <laughs> สบายดีป่ะ
ญาติเวลาใส่กันอยู่
พวกพี่น้องทางลุงเพิ่นเฮ็ดไว้เด้บัดนี้ มีหมูซอยเลย <laughs>
ออกมาตรีก็แก้พื้น
โดย
แบ่งเวลานะ
แบบมีซองอันน่ะบ่ มีซองเวียกติ โดย
เมื่อก็แก้พื้นตัดเนี่ยแหละ
อ๋อ ทางนอกเพิ่นก็มาถ่ายคลิปพี่น้องไอ้เนาะอยู่นอกกะก็เลยน้องอาตี้ก็มาถ่ายอยู่นี่ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง โอ้ ไอ้หลอดเฮ็ดไว้แท้กับลุงแหล่นี่เนาะ <laughs> กับบนเป็นคนค้นบล็อกพี่น้อง บัดนี้ก็งบอันงดก่อนแล้วเนาะไอ้หลอดเนาะ ตัดใหม่นี่ <laughs> มาเข้ามาในก่อน มาเบิ่งทางในนำ <laughs> พี่น้อง โอ้พี่น้อง ทางนี้นะมันแห้งแล้วพี่น้องเนาะทางนี้เพราะว่ามันอันนั้น เฮ็ดแต่มื้อวานนี้แล้วทางนี้ ก็ขึ้นจนสุดเพราะว่าไอ้หลอดแม่นบ่
เพียงหลังบกเขากะ
เออ
เพียงหลังบล็อกเขากะเทคานทับอีก
เออ
ทีนึงแล้วก็กันอีก
แก่ก็แก่วะก็ขึ้นจนสุดพุ่นแล้วเนาะ
จบ หอดไหม
โดย
หอดไหมข้อสอง ข้อสองข้อสาม
โดย
โอ้ย
มาเบิ่งตอนขั้นตอนเพิ่นก่อพี่น้อยเนาะ
สบายดีเด้ออุ้ย ปะทะปะทะ
สบายดีเด้อ
สบายดี
โดยสบายดีเด้อ
สบายดีคือกัน
สบายดี เห็นของนอนแบบนี้เนาะ งามงามงามโอ้ย งามรอน้องเฮ็ดให้บ่ล่ะเออเฮ็ดรอไป
ทั้งไอ้หลอดยังบ่ทันหิวข้าวบ่ไอ้หลอด
โอ้ย
หิวข้าวแล้วบ่นี่ฮะ
ยัง
ยังบ่ <laughs> สั่งยังบ่ทันหิวข้าว
กินครับ
พ่อสั่ง
<laughs>
สั่งจะกินแบบนี้
เดี๋ยวว่าหิวข้าวแล้วพี่น้องเนาะ อยากก็เห็นเลยแหละ
เอออยากเห็นกินลูกดังไห้
เห็ดโลดมันเป็นยังดอก
เออ
พี่น้องเอ้ย ถ้าหิวข้าวก็บอกเนาะ เดี๋ยวสิเฮ็ดเวียกบ่แล้วเด้ <laughs> บ่ได้กินข้าว
บ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังดอกติ
โอ้ยแต่ปูนที่แรก ฮะ เมื่อก่อนที่แรก
โอ้
ที่มันเรียบใช่ปะ
แรงกระติก
มีลื่นมีลื่นวะ
<laughs> สีมือดี
โอ้โห
<laughs> สีมือดีเลย
ว่ามันจะลื่นสูงก็ได้ลื่นเลยนะที ดีมาก เยี่ยม
มีแต่สร้างไวๆพี่น้องเอ้ยทางลุงแหละก็ไวเป็นไวเลย
โอ้พ่อนี่ซื้อมาจากญี่ปุ่นนี่เลย ไปก่อสร้างอยู่ญี่ปุ่นไปก่อนนี่แล้วมา
นะ
นี่ ปูกะโลครับได้ก่อนนี่นะ เออข้อปูกะโล เออต่อกะโลไปปูกะโล ซื้อมาจากเกาหลีอยู่นี่ เออญี่ปุ่นเมื่อกี้
<laughs> ไอ้หลอดมานี่กินข้าวแล้วบ่ไอ้หลอดตอนเช้านะ
กินแล้วครับ
เออแต่ว่ายังในตอนสวยเนาะ
ต้นสวยยังบ่เป็นยังครับ
ข้าวสวยนี่ยังบ่หิวติ
ยัง
<laughs> โดยเฮ็ดเวียกได้หลายๆก่อนเนาะ
ก่อเต็มบล็อกก่อนเออก่อเต็มวงกบก่อน
สร้างมือดีได้พี่น้องสร้างสีมือดี
ซาแต่เนี้ยบได
อ่า
้ ซาแต่ละเอียดได้ ไว้ร้ายไม่ได้นะ
โดย
ผิดพลาดมามัน น้ำนิ่มน้ำนิ่มเปลี่ยนชื่อใหม่
<laughs>
เป็นชื่อน้ำนิ่ม
โดย
ก็แล่น้ำไม่เกิดไปได้อะไรนี่
เป็นอิหยังอันนี้
เกิดมันพาไปอย่างคืน
<laughs>
เกิดพูดนี่ก็สุดยอดเลย
โดย โอ้พี่น้อง ลุงเพิ่นเฮ็ดงามเลยพี่น้องพู้นเนาะ
โอ้ คนงานแต่เก่า
คักอีหลีอันนี้ น้องลาตี้นี่เมาอยู่ในพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องกะเพิ่นมาหลายอยู่พี่น้องมาลิ้นน้ำน้องเพิ่นเนาะแวะมาหาน้อง ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทางในพี่น้องเพิ่นกำลังก่อห้องนอน ให้หลอดกับลุงแหล่หั้นแหละพี่น้อง ตะบนก็ นั่งนะพี่น้องย่อก้อนอิฐเนาะ
โดย
<laughs> ย่อก้อนอิฐให้ลุงแหล่
ย่อก่อนอีกน้องเพิ่นก็นั่งอยู่นี่
อยู่ มื้อนี้ก็ปะสวนผักมาเลยพี่น้องมื้อนี้เนาะ
อุ้ยได้ดับ
โดย
<laughs> คิดว่าสิบ่มีหมู่มาเนาะก็เลยมานำพี่น้องเอ้ย
โดยโดยยันว่าอันหมู่เพิ่นบ่มาซอยแล้วก็
โดย โดย
ป้าก็มา
ไหนไหน
แล้วก็ หมู่เพิ่นมาแล้วก็ป้าก็สิเมื่อน้ำน้องลอตตี้
มายัง
โอ้โดย
บัดนี้
ก็คือแบบว่าที่บ่อันนั้นพี่น้อง
ก็บ้านไหนเขาเบิ่ง
กำลังได้ไปฮอดนี่พี่น้องกำลังฮอดขันนี่เนาะ
นี่สินะ
ลุงแหละสิไปใช้ลุงแหละ
ไปเรียถู
ซื้อยาสูบก่อน เติมพลังก่อนติ
ไปทำเหรอ
<laughs> เดี๋ยวให้บ่ได้ เคยสูบบ่ได้สูบบ่เฮ็ดบ่แล้วได้เนาะ อืม อืม อ๋อเบิ่ง
พุ่นแก๊สมี
พี่น้องผู้สบายดีเด้อพี่น้องว้า เจออันครั้งแรกเลยเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้เนาะ <laughs> หากนมาแต่เวียกบ่
เดิน
เออ น้องอันอุทัยแม่นบ่ปะบน
แม่นแหละ
เออกำลังหาเห็ดอยู่เห็ดกินพี่น้องเอ้ยเนาะ มาแต่เวียก เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกเลยพี่น้องอันนี้เนาะส่วนหลายก็จะเห็นแต่ในคลิปพี่น้องเห็นตัวจริงหั่นแหละ <laughs> เลย อืม สิต้มมี ต้มมีกินข้าวโลดเนาะ เดี๋ยวก็ได้ไปเวียกหิวข้าวเห็นอะไร <laughs> อืม หลอดเพิ่น โอ้พี่น้อง
เอ๊ะ จ้างไปต่อแล้วก็เห็นฝีมือ
เออสีมือดีเพิ่นจ้างไปต่อก็มีแน่เนาะปะบนเนาะ
โดย
เห็นสีมือดี สีมือดีสีมือไวอะไรพี่น้องเฮ็ดไวแล้วก็มันก็ ไผก็อยากหาไปเฮ็ดเนาะพี่น้อง แล้วไวหั่นแหละ ถ้าอันนั้นมันแห้งเพราะว่าปะบนจังใส่อันนั้นมัน
โดย
อืม อืม
อืม
มันก่อตัวนี้ให้มันเพียงกันกับตัวนั้นแล้วค่อยกันตั้งตัวนี้บัดนี้
เออมันเพียงกันเทิงหูก่อนเนาะ
แม่นเพิ่นสิเทคานนี่
โดย อืม ทางนี้เพิ่นก็สิต้มหมี่พี่น้องต้มหมี่กินข้าว
ทานทับหลังวงกบ ต่อไปต่อ
อันปะบนน่ะอันกินข้าวอยู่นี่แหละว่านี่แม่นบ่ กินอยู่นี่บ่ถ้าเพิ่นกินน่ะ หรือว่าเมื่อกินอยู่เถียง
บ่กินอยู่นี่แล้วกินข้าวก็เอามา
เออนึกว่ามากินอยู่เถียงไกลเนาะ <laughs> กลับไปกลับมาอยู่ติ
เออ
อืม
ลุงเจ้าก็เพิ่น เฮ็ดมานี่ก็ ถ้าวัน แล้วอันนี้คือละว่ากันยังสิตั้งห้องนี้เด้ตั้งกบห้องนี้แล้วก็ต่อห้องนี้อีก
เออ โดย โดย แถวนี้ก็ยังหกอยู่พี่น้องเนาะก็ให้มันแล้วอิหยังก่อนจัง ปัดกวาดหั่นแหละ คือเบิ่งคักแท้นะ
โว้ย
มันบ่เพียงกันวะ
ต้องใส่น้ำเที่ยงบ่ <laughs> หรือว่า
ก่อน้ำแม่น้
เบิ่ง เออ โดยน้องน้ำผึ้งเพิ่นก็จักอันกินข้าวหรือยังในตอนเที่ยงนี่ยังบ่
ำยัง
พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาถ่ายคลิปมาหลินนำให้เพิ่นเข้าคลิปเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็มาก่อนเพิ่นเนาะ ก็ให้เพิ่นถ่ายพี่น้องน้องราตรีก็ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทางในพี่แหละ โอ้ กำลังก่อห้อง ก็ได้ไปได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สอยกันสามคนเนาะป้าเนาะ ป้าเพิ่นก็ย่อก้อนอิฐเข้ามา
จะหายังไง จะขับแล้วก่อนแล้วจะขับแล้ว
แม่บ่ค่อยกินได้
เออ
พี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณนี้พี่น้องเนาะน้องราตรีก็มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง โดยเพิ่นก็ก่อไปได้หลายเติบแล้วเนาะทางลุงแหล่เพิ่นก็พักผ่อนพี่น้องไปหาซื้อยาสูบพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นสูบยาพี่น้องเอ้ยโดย เดี๋ยวน้องราตรีก็มีแต่สิขอจบคลิปไปก่อนแหละพี่น้องบัดนี้กันเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มาถ่ายคลิปอยู่ก็ให้เพิ่น ถ่ายก่อนเนาะพี่น้อง โดย มาหลินน้ำน้องน้ำผึ้งเพิ่นหั่นแหละ พี่น้องทางนี้ก็ต้มมี พอ ต้มสามห่อเลยอันนี้เนาะ บัดอันไปเวียกนะจักโมงสะไปเวียก
ตอนเช้าไป7 โมง
เลิกตอนแรงจักโมงนะ
เลิกไปแลง5 โมง 6 โมง
อ๋อแม่แบบน้องน้ำผึ้งเพิ่นเว้าได้พี่น้องเนาะ5 โมง 6 โมง โดยเนาะอ่ะก็หากินข้าวซะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ สวยแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็สิขอจบคลิปไปก่อนบัดนี้ก็เจอเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เอ้าสบายดีเด้อ โดย โดยพ่อแม่พี่น้องไอ้น้องน้องอาร์ตี้ก็สิขอจบคลิปไปแล้วเด้อพี่น้องเนอกจากคลิปนี้ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี